สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> คือเป็นตะติดแต่บุบงนี่ครับผม จะปั้นได้บ่ ง่าพักบุ้ง เออเดี๋ยวไปรอบเบิ้งกันไปว่าได้ก็ถอย โอ้ลมลงเลิก หน้าพักบุ้งครับใจหนอง โอ้ เอา เป็นเนี่ย โอ้ พอพานเนี่ยกลับขึ้นนะครับไปว่าได้มันให้ปั้นว่าได้ ย่อม โอ้ อาการในนาเป็นห่วง ลม มีน้ำอยู่ฮะ ยังสั่น มันว่าขึ้น โอ้ งานนี้งานเขาครับ <laughs> โอ้ ยานในถอยทับอยู่ โอ้ ได้ โอ้เขาขาดแล้ว โอ้ ดับเคียง คัก ได้การครับ เงียง
พ่อรุดแล้ว
บืนคักหลายเผารุดแล้วพี่น้อง งานนี้สงสัยสิได้ ปั้นบ่ได้ เพราะว่าบืนเราไปบ่ได้รถ
มีแต่ปวดหางทิ่มวะ ยำหมดเลย ยำมันไหนให้เราเอาห้วยเล็ก
ยำได้บ่พูดแล้วลงบ่พูดแล้ว <laughs> ของแท้เลย ไปบ่เป็นเลยครับพี่น้อง แล้วอยู่แต่ว่ามันลมตั้ง อันนี้
มีทางเดียวคือ ปลดหางออกลงยำออกแล้วก็ให้เราห้วยเล็กลูบลูบออก
ว้ายต้องถอยขึ้นมึงด้วยถอยได้บ่
ปัญหามันอยู่นี่
สิถอยขึ้นได้บ่ ได้บ่ปลาครับ แผนกหาปลาก็ได้ ผมเป็นเล่หมดเลย ค่ะ สู้ไม่ได้ก็ถอยแล้วครับ พี่น้องเอ้ย เบิ่งห้อยเลย <laughs> ต้องถอยขึ้นมาก่อน อ๋อขึ้นได้เยอะ ไปละเอ้ย เงย ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้งานนี้ไปไม่ได้ครับ ยอมแล้วงานนี้ สำหรับคลิปนี้ขอโชว์เพียงเท่านี้ครับ คลิปนี้เบิร์น จีซ่อนก็เริ่มมีแล้วครับจีซ่อน สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันครับ สวัสดีครับ